สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบายศรีนะครับสามชั้น ชั้นแรกนะครับประกอบด้วยแม่สิบหกนะครับแปดช่อ ชั้นที่สองแม่สิบสองอีกแปดช่อ ชั้นที่สามแม่เก้าแปดช่อนะครับ บางที่จะเรียกว่าบายศรีสู่ขวัญนะครับ หรือบางที่ก็จะเรียกนะบายศรีบรมครูแล้วแต่จะเรียกอะครับ แล้วแต่ความสะดวกของของคุณเลยนะครับทีนี้ก็ค่อยๆประกอบครับเล็งเล็งระดับให้ได้เท่ากัน เว้นช่องไฟระยะห่างให้เท่ากันนะครับ เพราะว่าแปดช่อ ห่างมากก็ไม่สวย ถี่มากก็ไม่สวยนะครับ เล็งด้วยความพอดีนะครับ อันนี้นุ่งม้วนนิ้วแล้วเข้าช่อเลยนะครับ ไม่ได้นุ่งน้ำโม ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้งสามชั้นก็จะได้ออกมาตามรูปแบบนี้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้สามชั้นสวยไหมครับ อันนี้ยังไม่ได้แต่งดอกไม้นะ ถือว่าเป็นงานเรียบๆหรูๆ บางคนก็แต่งดอกไม้นิดๆหน่อยๆนะครับ นี่เราต่อไปก็แต่งดอกไม้นะครับ ดอกไม้หาได้ตามฤดูกาลนะครับ เรียบร้อยนะครับ สวยงาม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ